สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบนะฮะเดือนพฤษภานะฮะเข้าสู่นะครับเตรียมนะฮะเข้ากลางปีเลยนะครับอีกสักวันหนึ่งนะฮะทีนี้ครับวันนี้มันมีฤกษ์ยามสั้นๆนะครับแค่อันเดียวนะก็คือฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำสวยทำหล่อนะครับในวันสุดท้ายนะครับยังพอได้อยู่นะฮะสำหรับใครที่อยากจะเสื้อผ้าใหม่นะครับนะแล้วก็จริงๆเริ่มต้นใหม่ๆกันนะครับวันนี้มันเป็นวันที่ ทำอะไรใหม่ๆครับซื้อของสำคัญซื้อของใหม่ๆนำเสื้อผ้าหน้าผมอะไรใหม่ๆหรือว่าเริ่มงานใหม่ก็ยังได้ครับ หรือรับคนงานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะแปลว่าถ้าใครจะเริ่มตั้งต้นทำอะไร ให้กับตัวเองหรือให้กับบริษัท ใหม่ๆนะครับทำได้นะฮะโอเคนะบางคนอาจจะตัดผมตัดเล็บนะครับ ทำสีผมใหม่นะฮะเข้า เข้าคลินิกนะครับหรือว่าเข้าสถานเสริมความงามอะไรก็ได้นะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับในคลิปนะฮะนี่มีเรื่องของ บทสรุปครับมีสี่ราศีนะฮะที่ ดวงดีสัปดาห์นี้นะดวงดีครับใครที่อยู่สี่ราศีเนี้ยก็ถือว่าโดยรวมนะครับต้องบอกว่าโดยรวมนะฮะไม่ใช่ทุกคนนะครับ มันมีอะไรไม่มีในชีวิตไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วนะฮะมีสี่ราศีเนี้ยที่สัปดาห์เนี้ยค่อนข้างจะดวงดีนะเรื่องของการงานหรือเงินหมุนนะฮะหรือความรักนะครับแต่ว่าสี่ราศีเนี่ยมันจะดีแตกต่างกันนะครับไม่ใช่ว่าเงินงานความรักทุกอย่างดีหมดของทั้งสี่ราศีไม่ครับมนุษย์เราไม่ใช่แบบเป็น เหมือนกับ แพทเทิร์นเป็นเหมือนกับ ผลิตแบบโรงงานเนาะเออมันเป็นบล็อกบล็อกบล็อกไม่ครับ คนเรามันเหมือนกับสั่งตัดนะฮะฉะนั้นแต่ละราศีนะครับดาวต่างๆจะทำมุมทำองศานะครับให้เกิดเรื่องดีๆอ่าคนนี้นะครับราศีนี้ดีเรื่องงานกับเงินอีกราศีหนึ่งครับความรักกับโชคลาภอีกราศีหนึ่งนะฮะเรื่องของคนช่วยเหลือนะคนอุปถัมภ์สนับสนุนกับเงินทองครับมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นสี่ราศีเนี่ยถ้าบอกโอเคดวงดีคุณฟังอย่างเดียวว่า มีสีอะไรบ้างราศีอะไรบ้างไม่พอนะแต่ละราศีเขาดีแตกต่างกันนะเราก็ไปฟังได้นะฮะแล้วก็อีกนะฮะอีกหนึ่งคลิปนะฮะคืออันนี้อาจจะฟังแล้วเหนื่อยๆหน่อยนะครับแต่ผมบอกทางแก้ทางออกไว้นะฮะคือสองราศีที่ต้องระมัดระวังในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์นี้คือตั้งแต่คุณฟังนี่แหละนะแล้วก็ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่จะถึงนะครับที่ถึงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้ป้องกันแก้ไขแล้วก็หาวิธีที่จะ ทำให้หนักเป็นเบาได้นะครับหรือว่าทำให้ ถ้าคุณวางแผนได้ดีนะฮะเรื่องร้ายๆมันไม่เกิดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าคุณเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับพอพอนึกภาพออกนะฮะเพราะบางราศีเนี่ย จะมีปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้าจะทะเลาะกันรุนแรงนะครับจนเป็นเหตุให้โอ้โหเกิดความรุนแรงถ้าอันนี้ถ้าเราไม่รู้ดวงชะตา เราเจอการยั่วยุเจอเรื่องที่อยู่ๆสติแตกพอดีนะครับกับหัวหน้าพอดีนะครับแต่ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าหลายคนแก้ได้นะฮะหัวหน้าพยายามสั่งการยั่วโมโหนะครับคุณก็ save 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 ปรากฏว่าพ้นสัปดาห์หนึ่งที่พ้นเคราะห์ไปแล้วนะครับมันก็ไม่เกิดเรื่องอะไรนะฮะก็ happy ดีนะครับนี่คือแล้วก็สัปดาห์หน้าหัวหน้าดีเฉยเลยก็ได้นะฮะโอเคโอเคนะแล้วก็เลขสีมงคลครับสัปดาห์นี้มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับเป็นพิเศษด้วยนะฮะ คือเลขหกนะครับเลขต่อมาครับคือเลขเก้านะฮะเลขต่อมาครับคือเลขแปดนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับคือเลขห้านะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงเลี่ยงสักหน่อยเนอคือเลขสองนะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้สีแรกคือสีแดงนะครับสีต่อมาคือสีส้มนะครับสีต่อมาครับคือสีดำนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้และใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือสีน้ำเงินนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงเลี่ยงนะครับก็คือสีเหลืองนะครับสีเดียวนั่นเองนะฮะและถ้าต้องเลือกวันนี้ครับซ้ายหรือขวานะฮะอ่าซ้ายหรือขวานะให้เลือกซ้ายนะครับมือซ้ายนะฮะเลี่ยงนะครับอ่าให้เลือกให้เลือกไม่ใช่เลี่ยงให้เลือกนะฮะถ้าเลือกซ้ายหรือขวาให้เลือกมือซ้ายนะครับมือซ้ายสามัคคีนะครับนี่แหละดีที่สุดนะฮะเพราะบางคนจำเป็นต้องใช้จริงๆนะและใช้ได้เกิดประโยชน์จริงๆนะฮะถ้าใครที่จำเป็นต้องเลือกนะครับซ้ายหรือขวานะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกบ่อยๆนะครับเพราะว่าบางคนเขาขายของนะฮะแล้วต้องการจะนำ เรียกว่าตั้งร้านนะฮะขายของตลาดนัดเงี้ยนะฮะเขาก็ต้องมีการตั้งร้านเพราะฉะนั้น เขาก็เออมาเขียนมาบอกว่าเออก็ได้ได้ประโยชน์จริงๆนะฮะก็ลองนำไปใช้ดูได้ครับเพราะไม่ได้เสียหายเลยนะฮะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็โอเคเนาะ แล้วก็นะครับ วันนี้ครับผมพูดถึงนะฮะในคนเกิดนะฮะที่เกิดวันเสาร์วันเสาร์สักหน่อยนะครับหรือว่าคนที่เกิดราศีมังกรนะฮะหรือว่าคนที่มีวันเสาร์นี่เลขอะไรรู้ไหมฮะคือเลขเจ็ดนะครับราศีมังกรนะฮะก็เป็นราศีที่แน่นอนครับดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะฮะคือเลขเจ็ดเป็นดาวประจำตัวนะครับเขาบอกเลขเจ็ดเนี่ยนะครับมันเป็นโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นเลขเจ็ดเนี่ย ถ้าโดยรวมโดยปกตินะครับเขาบอกเป็นเลขที่มีความมีภาระนะฮะเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งภาระนะแต่เขาว่าภาระไม่ใช่ไม่ดีนะครับคุณอาจจะเป็น เดอะแบก นะฮะถ้าถามว่าราศีไหนเออหรือว่าคนเกิดวันไหนนะครับเป็น เดอะแบก เป็นพิเศษระดับ top ๆเลยนะฮะในทุกๆวันนะครับก็คือคนเกิดวันเสาร์นะฮะคนเกิดวันเสาร์นี่เป็นมนุษย์นะครับที่เก็บรายละเอียดค่อนข้างเก่งนะฮะเขาจะเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีนะคนเกิดวันเสาร์หรือคนเกิดราศีมังกรนะฮะจริงๆก็สามารถมีบุคลิกคล้ายๆกันอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ รับเอาความทุกข์คนอื่นนะครับมาเป็นภาระแล้วก็เป็น เรียกว่า เป็นหน้าที่ของตัวเองนะครับในการที่จะปลดปล่อยทำให้คนรอบข้างของเรานะครับ ผ่อนคลายสบายใจนะฮะคนในครอบครัวสบายใจคนที่รักสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความทุกข์รอบตัวของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยหรือว่าคนเกิดวันราศีมังกรเนี่ยคนราศีมังกรคนเกิดวันเสาร์นะเขาจะพยายามดูแลแก้ไขนะฮะและคอยเป็นห่วงเป็นใยเป็นพิเศษนะครับอันนี้สำคัญเลยก็ถือว่าเป็นมิตรที่ดีนะครับแต่ว่าบางคนบอกผมมันจะเป็นโรคประสาทไหมเนี่ยเพราะว่าเก็บเอาความทุกข์ของทุกคนแล้วก็ซับเอาความไม่สบายใจของคนรอบข้างได้ดีมากนะครับแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของ ตนเองที่ต้องดูแลคนรอบข้างหรือว่างานของคนรอบข้างไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงว่าเป็นราศีแห่งเดอะแบกนะฮะจริงๆนะสังเกตไหมคนเกิดวันเสาร์ทุกคนใครที่มีเพื่อนหรือคุณพ่อคุณแม่นะฮะปู่ย่าตายายหรือว่าเป็นคนรู้จักนะครับเป็นแฟนเราก็ได้ฮะหรือเป็นลูกเราก็ได้ครับถ้าเกิดวันเสาร์เกิดราศีมังกรเนี่ยคุณต้องสอนดีๆนะฮะถ้าคุณเป็นลูกหรือว่าถ้าเรามีลูกนะครับคือพยายามอย่าคิดมากแล้วก็พยายามเลือกที่จะช่วยนะฮะจริงๆคนเกิดวันเสาร์เนี่ยช่วยไปทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าถ้าในช่วงครึ่งชีวิตแรกคนเกิดวันเสาร์หรือคนเกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นผู้ที่ เอาภาระของคนอื่นมาเป็นภาระของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะถูกหลอกถูกโกงหรือว่าหมดตัวเพราะคนรอบข้างได้ง่ายนะครับฉะนั้นถ้าคุณมีลูกหรือก็คุณต้องสอนเลยนะฮะหรือมีคนรู้จักมีแฟนก็ต้องสอนนะฮะว่าควรเลือกที่จะช่วยแม้งั้นคุณจะเดือดร้อนมากนะครับพอเห็นภาพนะฮะแล้วก็ข้อดีครับคือเป็นคนที่ใจคอหนักแน่นนะฮะผมจะบอกว่าคนราศีคนราศีมังกรเนาะแล้วก็ คนเกิดวันเสาร์ครับเลขวันเสาร์ได้เลขเจ็ดนะฮะสัญลักษณ์ถ้าเป็นสัตว์นะครับในนิทานชาติเรนมันคือพญานาคนะพญานาคเนี่ยสัญลักษณ์ของศาสตร์คือเลขเจ็ดนะฮะเขาบอกว่าเลขเจ็ดไทยนะฮะเห็นเลขเจ็ดไทยไหมก็บอกว่าทรงเหมือนกับพญานาคที่ขดตัวนะฮะเออเลขเจ็ดเห็นไหมจึ๊บจึ๊บแล้วก็ปึ๊บนะฮะเหมือนพญานาคที่ขดตัวนะครับเนี่ยแล้วก็แล้วแต่คนมุมมองนะฮะแต่ต้องบอกว่าคนเกิดวันเสาร์หรือคนเกิดราศีมังกรนะครับ หลักๆเนี่ยเป็นคนธาตุดินนะฮะหลักๆหรือเป็นคนที่ใจคอหนักแน่นนะครับคือใครที่แบบมีความทุกข์วิตกกังวลเขาจะมาเล่าให้คนเกิดในราศีมังกรกับคนเกิดวันเสาร์ฟังอันดับต้นๆเลยนะถือว่ามากที่สุดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณจะต้องเลือกที่จะช่วยนะครับแล้วเราจะไม่เดือดร้อนนะครับแล้วข้อดีเขาบอกถ้าไหว้นะฮะก็ไหว้ พระปางนะครับ นาคปรกนะฮะพระปางนาคปรกนะครับจะปกปักรักษานะฮะดีมากด้วยนะครับแล้วดาวเสาร์เนี่ยมันเป็น ดาวก็เรียกว่าเป็นราศีนะครับหรือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์ของแผ่นดินนะครับแน่เพราะฉะนั้นหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันเสาร์หรือคนเกิดราศีมังกรนะโดยทั่วไปเขาก็มีโอกาสที่ไหว้ก็ไหว้ถ้าเป็นคนจีนเขาไหว้มังกรนะหรือว่าบูชามังกรนะฮะหรือว่ามีสัญลักษณ์เป็นมังกรติดตัวนะฮะจะดีมากส่วนคนที่คนไทยนะฮะหรือว่าชาวพุทธนะครับบางคนก็เชื่อถือเรื่องพญานาคนะฮะเขาก็ถือว่ามีพญานาคติดตัวแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่มันนำมาเล่าให้ฟังนะฮะประมาณนี้นะโอเคนะฮะอย่างน้อยให้รู้ครับดวงแข็งนะคนเกิดวันหนึ่งในวันเกิดนะครับที่ดวงแข็งอันดับต้นๆในโหราศาสตร์นะฮะเขาก็คนเกิดวันเสาร์ที่นะครับดวงแข็งนะฮะใครที่แบบมีความทุกข์ใจไม่ค่อยสบายกายใจสมัยก่อนเขาก็เอาคนเกิดวันเสาร์นะครับไป เรียนฝึกวิชาแล้วก็มาเป็นหมอคอยแก้นู่นแก้นี่ครับหรือเป็นหมอความหมอยาหมอเกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยอะไรพวกนี้ครับก็จะมีพลังเข้มแข็งเป็นพิเศษนะครับนี่คือเรื่องราวเล่าๆให้ฟังนะครับคร่าวๆนะจริงๆรายละเอียดมันเยอะมากนะครับแต่เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอารมณ์แบบนี้นะฮะโอเคนะน่าจะหมด story ของทุกวันแล้วเนาะหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมพูดมาแต่ละวันนี่ก็น่าจะไม่แน่ใจครบหรือยังนะถ้าไม่ครบก็เขียนมาบอกนะเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังว่าเกิดผมพูดตกของวันอะไรไปบ้างนะครับไปแล้วไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับใน story ของเจ็ดวันนะฮะในรายละเอียดคร่าวๆเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่สุดเลยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ได้พบได้เจอนะครับแล้วก็ได้รู้จักกันมาเนาะถือว่าเป็นมิตรกันนะฮะใครที่ไม่สบายใจนะครับอะไรเขียนมาเล่าเขียนมาหาอะไรก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้ครับแต่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปใน message ใน Messenger นะฮะไม่ค่อยได้เข้านะฮะแต่จะลงเพจอะไรเงี้ยนะฮะลงแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านไม่ทันนะฮะโอเคนะขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีตุลนะครับพิจิกธนูฮะเริ่มครับเรื่องขนตุลก่อนนะฮะคนราศีตุลครับวันนี้ต้องเป็นวันที่แบบซุ่มทำงานนะครับอย่าเพิ่งรีบ ตกลงปรงใจอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วว่องไวเกินนะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเป็นวินาศนะครับและได้ตำแหน่งราชาโชคมันก็ยังมีข้อดีคืองานที่เราคาดหวังนะครับก็จะสำเร็จนะฮะรวมถึงมันมีโชคฟลุกนะฮะในเรื่องของการงานด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับต้องระมัดระวังคือมีคนจับจ้องจับผิด กลั่นแกล้งรังแกนะฮะหรือว่าทำงานร่วมกับเราแล้วเขาไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานครับมันก็เลยทำให้เราเหนื่อย ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจทำให้เรารู้สึกรำคาญนะฮะหรือทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวังอารมณ์นะครับข้อดีของวันนี้นะครับคือปัญหาเข้ามาเถอะเดี๋ยวเราจัดการเองได้หมดนะครับมันมีข่าวดีมีการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะมีการเจรจาต่อรองสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของของคนนะฮะที่ เรียกว่าคอยสนับสนุนส่งเสริมนะครับสนับสนุนส่งเสริมได้ดีครับแสดงว่าวันนี้ทำงานเชิงรุกได้ แต่ต้องระวังอย่างที่บอกครับว่าคนที่คอยจับผิดนะครับก็คือช่วงนี้ speed งานพอได้อยู่เพียงแต่ว่ารัดกุมรอบคอบอย่าพลาดนะฮะ เอกสารครบไหมอ่าหรือว่า ติดต่อต่อรองอะไรไว้นะครับนัดหมายสิ่งใดไว้ ตกลงอะไรไว้หรือเปล่าเลยนะครับคือมันต้องรัดกุมแบบนี้นะครับโอเคครับมาดูเจาะเรื่องต่อมาคนราศีตุลนะครับช่วงนี้ข้อดีนะครับคือมันมี งานเร่งงานด่วนและการติดต่อเจรจาต่อรองสำเร็จการพูดคุยอ่ะโอเคช่วงนี้นะครับคุยแล้วยังมีความคืบหน้าครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะอาจจะยังไม่สำเร็จในวันเดียวแต่ทิศทางก็เริ่มเริ่มที่จะมีสัญญาณบวกขึ้นมานะฮะต่อมาเรื่องของการเงินครับระยะนี้โอเคนะครับดาวการเงินนี่ มึนนิดนึงเพราะว่าค่าใช้จ่ายครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวนะฮะ มารัวๆเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ที่ต้องห่วงก็คือค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่เรามองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่เรารู้สึก อยู่ๆก็โผล่มานะครับฉะนั้นช่วงนี้เรามัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะครับมันมีรายจ่ายที่เราคาดไม่ถึงอย่างที่บอกว่ายกตัวอย่างครับของไม่อย่างพังค่าใช้จ่ายในครอบครัวอยู่ๆก็โผล่มาอยู่ๆคนในบ้านขอตังค์นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมีอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ๆมันต้องใช้ฮะลูกน้องบริวารใช้ตังค์เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ระวังเรื่องเงินทองนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะครับ แต่ต้องบอกเลยครับเรื่องเงินทองเนี่ยมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับอาจจะมีเงินเข้าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับหรือว่าเป็นเงินฟลุกๆนะครับในช่วง สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าครับประมาณนี้นะครับมันจะมีช่วงที่มีข่าวดีมีสัญญาณดีๆแล้วก็มีอะไรที่ฟลุกๆเข้ามานะครับโอเคมันมีเรื่องทำให้เราใจฟู ต่อมาเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะฮะการพบเจอพูดคุยปฏิสัมพันธ์สิ่งใดก็ตามช่วงนี้ดวงดีเลยแหละนะฮะมีการที่แบบคุยแล้วสานต่อความสัมพันธ์ได้นะครับหรือจีบติดนะฮะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับช่วงนี้ดาวความรักก็ถือว่ายังดวงเด่นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าดาวความรักคือดาวอังคารนะครับคู่ครองเรานะโคจรนะครับเรียกโคจรเป็นนิดนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า อารมณ์แฟนเรา ไม่ค่อยดีนะครับอารมณ์แปรปรวนนะครับระวังอารมณ์แฟนด้วยนะครับสุขภาพร่างกายครับปวดหัวตัวร้อนนะครับระวังเรื่องของเป็นไข้ครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวครับท่านนี้วัยสวครับช่วงนี้อาการปวดหลังคอบ่าไหล่ช่วงนี้ร่างกายแปลกๆนะครับดูแลร่างกายด้วยเนาะต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับ กิจกรรมครับภารกิจนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีข่าวดีๆมีสัญญาดีๆเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระจันทร์ เป็นราชาโชคโคจรอยู่ในตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับมันมีทั้งโชคมีทั้งลาภนะครับ ฉะนั้นช่วงผมว่า สองสามวันนี้นะครับมีอะไรที่ทำให้เราแบบพึงพอใจสบายใจนะครับมีเรื่องอะไรดีๆที่ทำให้เราแบบมีความสุขนะครับฉะนั้นช่วงนี้คนราศีพิจิกนะครับช่วงนี้ก็เน้นเรื่องของเงินทองได้นะครับหรือว่าอีกอย่างครับช่วงนี้ถ้าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจนะฮะหรือว่ามีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างครับช่วงนี้จะมีทางแก้ทางออกนะครับสัญญาดีๆเรื่องของตัวเลขเข้ามาด้วยนะครับใครที่แบบค้าขายนะฮะขายดี ใครที่ทำงานนะครับช่วงนี้มีงานเข้านะฮะมีโอกาสที่จะได้งานแทรกงานด่วนงานเสริมนะครับให้รู้ว่าช่วงนี้ผมว่าดวงการงานคุณค่อนข้างจะ ตึงๆหน่อยนะครับอาจจะมีรายรับพิเศษพิเศษแล้วก็มีรายจ่ายที่แบบหนักหน่วงขึ้นมาด้วยนะครับฉะนั้นราศีพิจิกครับช่วงนี้มุมดาวใครที่ตั้งใจค้าขายโอเคลุยเต็มที่ช่วงนี้ใครตั้งใจจะซื้อของแล้วก็ตามจะได้ของที่ดีราคาพึงพอใจและคุ้มค่าคือมีดวงของการหมุนเงินใช้เงินที่คุ้มค่านะครับดูเรื่องความรักเด่นนะครับใครที่แบบมีโอกาสจะจีบใครนะฮะหรือว่ามีโอกาสจะสานต่อความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับใครครับโอเคครับดวงความรักเด่นปีนี้ครับมันมีโอกาสอย่างหนึ่งครับในเรื่องนี้คือถ้าใครที่แบบโสดนะฮะ จีบใครโอกาสจีบติดมีแล้วก็มีคนแอบชอบคุณอยู่นะฮะ ช่วงนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะฮะหรือว่าคนที่เคยจีบนะฮะหรือบางคนอาจจะเป็นคนในโซเชียลครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้รู้ว่าดวงความรักเด่นนะครับวกกลับมาครับเรื่องของการงานนิดนึงครับในช่วงนี้ครับมุมดาวการงานนะฮะมันมีงานงอกเข้ามานะครับมีผู้ใหญ่ เรียกว่าใช้งานนะครับหรือว่ามีใครที่แบบเดือดร้อนนะครับขอความช่วยเหลือนะครับฉะนั้นช่วงนี้งานจะดูยุ่งๆครับใครที่คิดว่าโอ้แหมงานนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับมีนะฮะคุณต้องโฟกัสแล้วก็ต้องมีสมาธิเรียกสมาธิเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่ามันจะมีเรื่องราวที่อยู่ๆก็มีปัญหาโผล่มาอะไรเงี้ยนะครับโอเคเนาะแล้วก็การต่อมาครับในเรื่องของ ความรักของวกมานิดนะครับใครที่โสดนะฮะช่วงนี้ผมห่วงเรื่องของของคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะไม่ค่อยชอบมาพากลนะช่วงนี้กลิ่นไม่ค่อยดีนะครับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะใครที่ช่วงนี้มีการพูดคุยกับคนในโซเชียลนะครับ อันตรายนะฮะ หรือว่าอย่างน้อยก็ให้สแกนดูดีๆนะครับยังไม่ชอบมาพากลแบบน่ากลัวเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเนาะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีร้อนในครับ เจ็บคอนะฮะแล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวนะครับในช่วงนี้มีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับแล้วก็ช่วงนี้ครับมีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาจะมีปัญหานะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังร่างกายเป็นพิเศษด้วยเนาะแล้วก็อย่างนะครับที่ผมห่วงนะฮะช่วงนี้คือมันมีเหตุปัจจัยให้ มีคนมีความทุกข์ไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่าระวังคนมาขอหยิบขอยืมเงินทองครับมันจะมีเหตุให้ใช้เงินเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือสิ่งต้องระมัดระวังเนาะผมว่าราศีพิจิกครับวันนี้เป็นวันที่ เงินงานความรักนะฮะพอไปได้พอไหวแต่มันมีคนจ้องเล่นงานคุณหรือว่าอาจจะไม่จ้องเล่นงานแต่ว่าอยู่ๆก็มีปัญหาปุบปับฉับพลันนะครับไม่ว่าทั้งเงินงานหรือความรักที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับโอเคเนาะพอเห็นภาพนะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศี ธนูฮะเรื่องของกิจกรรมครับราศีธนูเนี่ยเรียกว่ามีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะครับราศีธนูมีดวงเกี่ยวกับงานงอกเข้ามาครับมีงานเพิ่มเข้ามานะครับระยะนี้มันมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานเพิ่มเติมเข้ามามีคนใช้ไว้วาหรือว่างานเก่าๆค้างคาช่วงนี้ต้องเอามาทำนะครับแปลว่าช่วงนี้มันมีเหตุเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของคนที่กลั่นแกล้งรังแกโอมาเพียบเลยนะฮะมาดูครับอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้บ้างฮะหนึ่งคนอิจฉาริษยาครับหรือว่าคนที่ไม่ยอมทำงานนะครับเราจะเจอ ผมงี้ดีกว่าผมว่าคุณจะเหนื่อยกับคนนะฮะ บางออฟฟิศนะครับคนไม่ทำงานหรือคนไม่เก่งอ่าหรือบางออฟฟิศอิจฉาริษยานะครับไม่ทำงานเอาแต่ใช้ปากพูดคือมันจะเจอเรื่องราวแบบแบบน่าเบื่อนะฮะเอาจริงๆคือมันเป็นดราม่าที่น่าเบื่อครับเนี่ยระวังแบบนี้นะฮะแต่ถ้าใครที่ออฟฟิศสบายนะครับไม่มีคนแบบนี้เลยถือว่าเป็นบุญมากๆนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ธนูช่วงนี้เจอแต่ปัญหาเรื่องคนที่เกี่ยวข้องกับงานนะครับอะไรก็ตามนะโอเคครับต่อมาเนาะ เรื่องของการงานครับทีนี้ครับมันมีข่าวดีๆอย่างครับคือมีความคืบหน้าในเรื่องของการงานนะครับในมุมของคนช่วยเหลือเออยังดีหน่อยเนาะมีคนช่วยเหลือแล้วก็ไองานเก่าๆค้างคาครับช่วงนี้มันจะเริ่มมีปัญหานะครับคุณต้องรีบเอากลับมาทำนะฮะอะไรที่มันค้างคาอะไรที่มันมีปัญหาเดิมๆอะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวือนะครับช่วงนี้อะไรที่เอามาปรับประยุกต์หรือว่าแก้ได้ควรรีบทำนะฮะประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องต่อมานะครับเรื่องของ มุมดาวเนาะ การเงินนะฮะอันนี้น่าสนใจ ค้าขายดีนะฮะแต่ลูกน้องบริวารจะทำให้กำไรหายนะครับเออนี่น่าสนใจเพราะว่า เหมือนกับว่าทอนเงินผิดนะฮะตัวคิดตัวเลขผิดนะครับหรือว่า อะไรก็ตามนะที่ทำให้กำไรมันหายครับอืมก็เรียกว่าขาดทุนกำไรอย่างนี้นะฮะฉะนั้นระมัดระวังลูกน้องบริวารช่วงนี้เป็นพิเศษหน่อยใครที่มีเนาะหรือผู้ร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการงานเนี่ย ท่านที่เหนื่อยท้อล้านะครับในช่วงนี้ให้ปั๊มตัวเองขึ้นมานะครับผมมองว่าดวงการเงินกำลังเริ่มเด่นนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนาครับมันเป็นเดือนที่ดาวการงานจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะฮะงานมันเริ่มเด่นขึ้นมานะครับแสดงว่าช่วงนี้แหละนะฮะที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี่แหละ เป็นช่วงสุดท้ายของปัญหาที่มันคาราคาซังอะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวืออะไรที่มันแก้ไม่ได้คิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนมิถุนาครับปัญหาก็แต่ละเรื่องจะค่อยๆคลี่คลายเดี๋ยวพอมีคนช่วยเหลือทำให้ปัญหามันจบลงได้ง่ายแล้วก็มีโอกาสได้เงินแล้วก็งานพิเศษเข้ามานะครับเนี่ยฉะนั้นช่วงนี้อดทนนิดนึงนะครับประการต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับมีเสน่ห์ในการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองเด่นมากนะครับมีเสน่ห์ในเรื่องของการใกล้ชิดสนิทหรือว่าช่วงนี้แก้ปัญหาอะไรให้กับแฟนหรือคนที่รักหรือคนที่เราชอบโอเคเขาจะประทับใจมากนะครับฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุยโอเคเลยนะฮะจีบโอเคเลยนะฮะหรือให้ช่วยเหลือหรือให้ขอร้องให้ให้ทำอะไรให้โอเคนะครับหรือว่าให้ซื้อของอะไรบางอย่างให้ซื้อหน่อยที่เนี่ยกระเป๋าอยากได้กระเป๋าอยากได้รองเท้าอยากได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับช่วงนี้ฮะอ่อนๆหน่อยนะเออก็จะสำเร็จครับช่วงนี้มุมดาวปากอยู่คู่กับดาวราหูมันมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะคุยให้เขาเชื่อถือเรานะฮะฉะนั้นก็นะจัดไปนะฮะโอเคเนาะคือเรียกว่าพูดอะไรกับแฟนแล้วแฟนยังเชื่อถือนะครับโอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ ผมเตือนนิดนึงฮะคนที่โสดนะครับระยะนี้ที่ต้องระวังนะครับคือคนมีคู่อยู่แล้วนะครับอ่านี่ต้องระวังนะครับอันตรายนะอ่าก็ได้เตือนกันไว้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับผมวกมานิดนึงของคนที่ค้าขายครับวันนี้มีดวงขายดีนะฮะทำกำไรพิเศษพิเศษได้เพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องการขายได้โฟกัสเรื่องของเงินทองได้โฟกัสเรื่องของหนี้สินนะฮะจัดการหนี้สินหรือผัดผ่อนหนี้สินนะฮะหรือว่าจะซื้อของที่อยากได้ผมมองว่าคุณมีมีข่าวดีหรือมีดวงดีๆเกี่ยวข้องกับการเงินทั้งใช้แล้วก็รับนะฮะสุขภาพร่างกายบ้างนะครับช่วงนี้มีอาการมึนหัวฮะแล้วก็ระยะนี้ระวังกรดไหลย้อนครับแล้วก็เรื่องของร้อนในครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวเหมือนนอนไม่พอเหมือนพักผ่อนไม่พอนะฮะหรือว่าเหมือนกับ แก่ลงนะฮะอยู่ๆก็โอ้ทำไมช่วงนี้กระดูกก็เรียกก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บครับช่วงนี้คุณอาจจะใช้สมองและร่างกายเยอะกันนะครับมันก็รู้สึกว่าโทรมลงเป็นพิเศษดูแลร่างกายเยอะหน่อยนะฮะช่วงนี้นะแล้วก็ท่านที่ในวัยสวครับระยะนี้มีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับช่วงนี้มีเจ็บคอกรดไหลย้อนช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของร้อนในด้วยนะครับโอเคต่อมา ดูบทสรุปครับราศีตุลฮะเสน่ห์ตุลเสื้อผ้าสีสันสว่างสดใส โงเ่เฮงตุลนะครับดวงตา คิ้วแล้วก็ทรงผมนะครับให้ดูโดดเด่นผิวคิ้วให้ดูดูผมนะฮะให้ดูสะอาดตากันเลยนะฮะแล้วกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานครับมีความคืบหน้าไปทิศทางที่ดีขึ้นครับอะไรที่เราคิดที่เราอยากทำดวงเด่นนะครับเพียงแต่ว่าดาวจันทร์ช่วงนี้โคจรมีวินาศและเป็นราชาโชคมีคนสนับสนุนส่งเสริมถึงเดือดร้อนก็มีคนช่วยแต่ว่าช่วยแบบที่ไม่ได้ออกตัวนะฮะช่วงนี้ถ้าคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครเขาจะช่วยแต่ว่าไม่ออกตัวแรงหรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดตัวนะฮะแปลว่าจะช่วยแล้วกันนะครับระยะนี้พอไหวอยู่เนาะแล้วก็ประการต่อมาฮะระยะนี้ใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจ เออช่วงนี้เดี๋ยวจะมีคนช่วยเหลือแล้วก็มีเหมือนกับมี ทางแก้ทางออกออกมาได้ทันเวลาเสมอนะครับนี่ดวงเฮงนะฮะโอเคเนาะประการต่อมาครับเรื่องของ ชาวราศีพิจิกฮะเสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าสีสันสว่างสดใสใช้สีมงคลได้อย่างดีโงเฮงพิจิกดวงตาปากแล้วก็ใบหน้าเกลี้ยงเนียนแต่งหน้าอ่อนๆนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจนะครับหรือว่ามีเรื่องอึดอัดใจไหมหรือว่าเรื่องที่เรา เครียดนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวช่วยหรืออย่างน้อยมันจะมีวิธีที่จะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันต้องมาในขณะที่มันตึงค่อนข้างจะที่สุดนิดนึงแล้วพังแก้ทางออกที่จะมานะครับโอเคนี่คือเรื่องของโปรเจกต์งานนะแต่โดยรวมครับผลของงานวันนี้ดีนะฮะ การคุยการต่อรองท้ายที่สุดแล้วสำเร็จนะ ดาวพระจันทร์โคจรเป็นราชาโชคมีโชคแบบฟลุกๆที่เราคาดไม่ถึงก็หรืออาจจะได้เงินทองในช่วงเวลาอีกไม่นานจากนี้ไปนะครับก็จะมีโชคฟลุกๆนะฮะหรือก็จะเป็นโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะฮะเออโอเคได้นะครับฉะนั้นอะไรก็ตามคนราศีพิจิกคือมันจะมีสัญญาณเป็นบวกสัญญาณดีๆมากกว่าลบในช่วงวันนี้นะฮะฉะนั้นลุยสู้ต่อเนาะใครที่เครียดวิตกกังวลใครที่ไม่ค่อยสบายกายใจ อย่าไปซีเรียสมันนะฮะชีวิตเราผ่านอะไรหนักกว่านี้มาเยอะนะครับเอาให้มันผ่านจุดนี้ไปได้ก่อนแล้วผมมองว่าสัญญาณดีๆหรือเรื่องดีๆมันทำเข้ามาให้เราชื่นใจแน่นอนนะครับโอเคลุยสู้ต่อนะต่อมาครับชาวราศีธนูฮะเสน่ห์ธนูเสื้อผ้าทูโทนสองสีโงเห้งธนูใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างได้สะอาดแล้วก็เรียกว่า เรียกว่าแต่งกายแล้วก็กลิ่นหอมร่างกายมีกลิ่นหอมนะครับอ่าโอเคต่อมาครับเรื่องของกิจกรรมธนูมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายใจหรือว่าใครที่แบบวิตกกังวลอะไรก็ตามนะครับมันจะมีทางแก้ทางออกมีตัวช่วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหาอะไรก็ตามครับมันจะมีเรียกว่ามีไอเดียหรือก็มีปัญญานะครับหรือว่ามีอะไรก็ตามหรือมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยคุณให้ทันเวลาแต่ว่าช่วงนี้ระวังงานหรือโปรเจกต์เก่าๆเริ่มที่จะทำให้เรา ร้อนๆบ้างแล้วนะครับพยายามรีบเคลียร์โปรเจกต์เก่าหรือปัญหาที่มันคาราคาซังโดยไวนะฮะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับที่ได้ฟังคลิปช่วงกลางคืนก็หลับฝันดีนะฮะที่ได้ฟังวันรุ่งขึ้นก็เดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดให้สำเร็จ ทำอะไรก็ตามขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลาครับเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เจอกันผมรอที่นี่ที่เดิมตลอดเวลานะฮะสวัสดีครับ